บทอาขยานบทหลัก ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วิชาหนาเจ้า จากประถมกกา ฉบับหอสมุดแห่งชาติ ในหนังสือเรียนภาษาไทย ชุดพื้นฐานภาษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เล่มสอง การอ่านทำนองเสนาะ เกิดมาเป็นคน หนังสือเป็นต้น วิชานาเจ้า ถ้าแม้นไม่รู้ อดสูอายเขา เพื่อนฝูงเยาะเย้า ว่าเงาว่าโง่ ลางคนเกิดมา ไม่รู้วิชา เคอะอยู่จนโต ไปเป็นข้าเขา เพราะเงาเพราะโง่ ว่างเป็นคนโซ เที่ยวขอก็มี ถ้ารู้วิชา ประเสริฐหนักหนา ชูหน้า ราศี จะไปแห่งใด มีคนปราณี ยากไร้ไม่มี สวัสดีมงคล